ด้านอัยการโดจีฮันได้ที่อยู่พ่อหมอจางมาแล้วล่ะฮะ โดยก่อนเดินทางอัยการคันบอกว่า เขานั้นจะส่งกำลังเสริมไปช่วยอัยการโดที่พอกโย ขอให้อัยการโดนั้นไม่ต้องเป็นห่วงอัยการคันยังบอกอีกว่าอัยการโดกลับมาจากพอกโยจากการสืบคดีดรเคแล้วอัยการคันนั้นจะลาออกและลงจากตำแหน่งหัวหน้าสำนักงานอัยการโซตะวันออก และคำพูดทั้งหมดนี่นั่นจึงทำให้อัยการโดนั้น เริ่มเชื่อใจอัยการคันอย่างจริงจังอีกครั้ง และจากนั้นครับอัยการโดก็ขับรถเร่งรีบไปอย่างบ้านของพ่อหมอจางชอนทันที อัยการคันได้โทรหามือปืนรับจ้างของเขาที่กำลังสะกดรอยตามหมอจางอยู่ โดยอัยการคันวางแผนไว้แล้วล่ะฮะว่าจะให้มือปืนเนี่ยยิงเก็บดรเคหลังจากดรเคเนี่ยจัดการฆ่าพ่อตัวเองอัยการคันได้บอกมือปืนว่าจะมีคนไปเพิ่มอีกคนที่บ้านของพ่อหมอจางชอน ให้จัดการเก็บซะ และคนที่เพิ่มอีกคนของอัยการคันหมายถึงอัยการโดจีฮันนั่นเองครับดรเคหรือหมอจางชอนในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเดินไปที่หน้าบ้านของพ่อของเขาแล้วล่ะฮะ โดยพ่อของเขาเนี่ยคิดว่าดรเคเป็นคนอื่นที่นัดไว้นะครับดรเคบอกว่าเขานั้นไม่ใช่คนที่นัดไว้ จากนั้นก็บอกว่าหมอจางคือลูกของพยาบาลสาวที่พ่อหมอจางนั้นทิ้งไปเมื่อ สามสิบสี่ ปีก่อนดรเคในที่สุดก็ถูกเชิญเข้าบ้านไปแล้วล่ะฮะ ส่วนมือปืนนั้นก็ได้แอบซุ่มเพื่อรอจังหวะจัดการปิดปากทั้งอัยการโดจีฮันและหมอจางชอนครับอัยการโดจีฮันได้มาถึงบ้านของพ่อหมอจางชอนจนได้นะครับ โดยอัยการโดจีฮันกำลังแอบซุ่มดูหมอจางชอนอยู่ห่างๆนั่นเอง โดยเขาเห็นว่าหมอจางชอนนั้นได้เข้าไปในบ้านพ่อแล้วล่ะอัยการโดจึงแอบคิดว่าจะแอบตามเข้าไปที่หลังนะครับ เพราะเกรงกลัวว่าพ่อหมอจางชอนนั้นจะได้รับอันตรายนั่นเอง โดยก่อนจะแอบตามหมอจางชอนเข้าไปในบ้านพ่อหมอจางชอนอัยการโดได้โทรหาเจ้าหน้าที่ยงที่ได้แจ้งว่าตัวเจ้าหน้าที่ยงนั้นกำลังตามมาสมทบอัยการโดที่พอลกโยครับ ทั้งยังแจ้งเรื่องที่ว่าหมอจางชอนนั้นคือฆาตกรให้กับอัยการโดทราบอีกด้วยอัยการโดทราบนานแล้วล่ะฮะว่าหมอจางชอนเนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรฆ่าเพื่อนสนิทของเขา แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมหมอจางจึงต้องฆ่าพักยองซูด้วย ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันอัยการโดได้ให้เจ้าหน้าที่ยงอ่ะตรวจสอบเกี่ยวกับทะเบียนประวัติของพ่อหมอจางชอนว่า คนที่หมอจางชอนนั้นไปเจอคือพ่อจริงๆใช่หรือไม่ ซึ่งคำตอบจากเจ้าหน้าที่ยงก็คือพ่อหมอจางชอนนั้นยังคงอยู่ที่ต่างประเทศ นั่นหมายความว่าอัยการคันนั้นได้หลอกให้ที่อยู่ปลอมแก่หมอจางชอนเพื่อไปพบกับลุงแว่นที่เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้นะครับที่ไม่ใช่พ่อ และที่อัยการคันต้องหลอกดรเคนั่นเพราะอัยการคันนั้นต้องการให้เป็นไปตามแผนการที่ได้สั่งให้มือปืนน่ะมาลอบสังหารดรเคเพื่อปิดปากนั่นเองครับ ในที่สุดทีมนางเอกก็ได้ผลตรวจชันสูตรเจ้าปลาทองที่พบในบ้านจุนซอแล้วล่ะฮะ แน่นอนว่าในกระเพาะเจ้าปลาทองนั้นเต็มไปด้วยยาเสพติดครับ นั่นหมายความว่านางเอกนั้นมีหลักฐานทั้งเรื่องที่จุนซอมอมยาเสียสาวให้แก่น้องจีเฮจากผลตรวจเลือดของน้องจีเฮแล้วพบยาเสียสาว รวมถึงหลักฐานที่ว่าจุนซอนั้นแอบเล่นยาอย่างผลตรวจในตัวปลาทองนั่นเองดรเคหรือหมอจางกำลังคุยกับพ่อของตน พ่อหมอจางชวนหมอจางจิบชาโดยหมอจางไม่รู้เลยว่าภายในแก้วนั้นได้ใส่ยากล่อมประสาทเอาไว้อัยการโดจีฮันได้ลอบเข้าไปด้านหลังบ้านพ่อหมอจางชอนโดยมือสังหารของอัยการคันก็แอบดูอยู่พร้อมแจ้งสถานการณ์ให้กับอัยการคันทราบแล้วล่ะฮะว่าอัยการโดกำลังเข้าไปในบ้านพ่อหมอจางชอนอัยการคันแจ้งมือปืนว่ามือปืนจะต้องจัดการเก็บอัยการโดและดรเคให้ได้เพราะนั่นเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะทำให้อัยการคันนั้นไม่ถูกขุดคุ้ยอดีตและเรื่องสินบนอีกต่อไปนั่นเองนะครับนางเอกได้เรียกเจ้าจุนซอไอดอลชื่อดังมาสอบสวนแล้วล่ะนางเอกเริ่มยื่นผลชันสูตรปลาทองเป็นหลักฐานที่แสดงว่าเจ้าจุนซอนั้นเสพยาซึ่งผลตรวจก็พบยาเสพติดหลายขนาดภายในตัวปลาทองนั่นเองจุนซอพยายามปฏิเสธว่าตนนั้นเสพยาทั้งยังแถอีกว่าจุนซอนั้นก็อยากทราบเหมือนกันว่าทำไมเจ้าปลาทองในบ้านน่ะถึงได้มีสารเสพติดอยู่ภายในตัวจุนซอพยายามไม่ให้การใดๆตามประมวลกฎหมายเกาหลีอีกแล้วล่ะฮะและจากนั้นเจ้าจุนซอเนี่ยก็ขอใช้สิทธิ์ใช้มือถือซึ่งเจ้าจุนซอเนี่ยจะโทรไปหาทนายของไอโอมันซังนั่นเองครับแน่นอนว่าทนายโอมันซังนั้นได้ปิดเครื่องและหายไปเรียบร้อยรวมถึงต้นสังกัดจุนซอเองก็ไม่รับสายจากจุนซอเช่นกันนางเอกรู้ทันทีว่าจุนซอนั้นถูกตัดหางปล่อยวัดทั้งทางทนายและทางต้นสังกัดนางเอกจึงบอกว่าถ้าจุนซอนั้นกำลังติดต่อทนายและต้นสังกัดอยู่นั้นทั้งคู่เนี่ยได้ทิ้งจุนซอไปแล้วอย่างแน่นอนจุนซอไม่ลดละความพยายามครับจุนซอยังบอกว่าประธานแฟนคลับของจุนซอนั้นจะต้องเข้าข้างจุนซอและหาทนายดีๆมาช่วยจุนซอได้แน่นอนลุงดงชิกจึงยื่นบางอย่างให้กับจุนซอดูนั่นก็คือข่าวทางอินเทอร์เน็ตที่แจ้งว่าประธานแฟนคลับของจุนซอนั้นประกาศถอนตัวจากการเป็นแฟนคลับแล้วนั่นเองหลังจากลุงดงชิกยื่นสิ่งที่ทำให้จุนซอตกใจนางเอกก็ต้อนจุนซอให้จนมุมต่อด้วยการบอกว่าน้ำตาปลอมๆของจุนซอที่ร้องไห้ต่อหน้าแฟนคลับนั้นใช้การไม่ได้อีกต่อไปแล้วฝั่งอัยการโดที่ลักลอบเข้าไปก็ได้แอบฟังดรเคคุยกับพ่อของตนนะครับดรเคระบายความทุกข์ทนทรมานที่เขาได้รับจากผู้เป็นแม่ในเรื่องที่ถูกทารุณทางร่างกายและจิตใจในวัยเด็กดรเคมีท่าทีโมโหพ่อของตนอย่างมากครับพ่อได้แต่ขอโทษและขอให้ดรเคนั้นยกโทษให้ในที่สุดยากล่อมประสาทที่พ่อหมอจางใส่ในแก้วชาก็เริ่มออกฤทธิ์ดรเคเริ่มร้องไห้ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนจากนั้นอยู่ดีๆดรเคก็เริ่มหัวเราะและกลายร่างเป็นบุคลิกที่สามโดยบุคลิกที่สามนั่นก็คือบุคลิกที่หมอจางชอนนั้นกลายร่างเป็นแม่ของตนเองนั่นเองครับซึ่งอัยการโดจีฮันที่แอบลอบเข้ามาก็ได้รับรู้ถึงบุคลิกที่สามของหมอจางชอนนี้ด้วยบุคลิกที่สามอย่างแม่หมอจางชอนได้เริ่มพูดเรื่องราวในอดีตที่พ่อหมอจางชอนนั้นได้ทิ้งหมอจางและแม่ไปพ่อหมอจางได้หยิบมีดขึ้นมาขู่หมอจางชอนครับและไล่ให้หมอจางชอนออกไปด้วยท่าทีหวาดกลัวกระทั่งหมอจางบุคลิกที่สามก็ได้แย่งมีดจากพ่อหมอจางมาและพูดคำเดิมซ้ำๆที่หมอจางในวัยเด็กนั้นเคยถูกแม่ของตนเนี่ยขู่จนทำให้มีโรคหลายบุคลิกหมอจางกำลังจะจัดการฆ่าพ่อของตัวเองแล้วล่ะแต่แล้วอัยการโดจีฮันก็มาห้ามหมอจางเอาไว้พร้อมแจ้งบอกเรื่องความจริงที่ว่าลุงแว่นที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่ใช่พ่อของหมอจางชอนพ่อของหมอจางชอนนั้นยังอยู่ที่เมืองนอกและยังไม่กลับมาที่เกาหลีนั่นเองหมอจางบุคลิกที่สามจึงได้สงบลงแล้วล่ะอีกด้านหนึ่งมือลอบสังหารของอัยการคันได้เตรียมใส่บรรจุกระสุนปืนในปืนลูกซองแล้วล่ะแล้วจากนั้นก็ได้เริ่มยิงปะทะเข้าไปในบ้านแล้วล่ะอัยการโดไหวตัวทันครับและได้เบี่ยงตัวหลบพร้อมกับหมอจางชอนแต่ก็ไม่วายที่หมอจางชอนนั้นจะถูกยิงเฉียดที่บริเวณใบหน้า หมอจางบุคลิกที่สามเริ่มบ้าคลั่งใหม่อีกครั้งหลังจากหลบกระสุนได้และพยายามวิ่งตามลุงแว่นที่คิดว่าเป็นพ่อของตนเองและในที่สุดหมอจางก็โดนเข้ากับกระสุนปืนลูกซองล่าสัตว์เข้าที่ร่างเต็มๆจนได้อีกครั้งหนึ่งอัยการโดได้แบกร่างของหมอจางเอาไว้ด้านอัยการคันแทชอนเขากำลังแต่งนิยายลงภายในรายงานเพื่อให้แผนการลอบสังหารอัยการโดกับดรเคนั้นสมบูรณ์แบบโดยอัยการคันนั้นพยายามแต่งเรื่องราวลงในรายงานว่าอัยการโดนั้นได้บุกจับกุมดรเคในคดีที่เกิดขึ้นผ่านๆมาแล้วสุดท้ายอัยการโดก็ถูกดรเคเนี่ยใช้ปืนล่าสัตว์เนี่ยยิงจนตายนั่นเองครับฝั่งมือปืนลอบสังหารกำลังเริ่มบุกเข้าไปภายในบ้านที่ดรเคและอัยการโดอยู่แล้วล่ะแต่แล้วทันใดนั้นก็มีเสียงรถตำรวจเนี่ยดังขึ้นมาและนั่นก็คือรถของเจ้าหน้าที่ยงที่ตามอัยการโดมาสมทบที่พอกโยเพื่อช่วยเหลืออัยการโดนั่นเองครับมือสังหารเริ่มมองเข้าไปภายในบ้านและหาอัยการโดกับดรเคไม่พบจึงได้วิ่งโลกๆและพยายามตามหาทั้งสองคนและในที่สุดมือสังหารก็พบแล้วว่าทั้งสองคนนั้นกำลังวิ่งเข้าไปในป่าลึกจึงได้วิ่งตามทั้งสองไปส่วนเจ้าหน้าที่ยงก็ได้พยายามติดต่อไปหาอัยการโดแล้วอัยการโดเล่าครับแต่ทำยังไงก็ติดต่อไม่ได้เพราะอัยการโดกับหมอจางทั้งคู่เนี่ยกำลังวิ่งหลบกระสุนปืนกันอยู่นั่นเองนะครับพักความตื่นเต้นของทีมอัยการโดไปดูทีมนางเอกกันบ้างครับหลังจากที่จุนซอเนี่ยจนมุมนะครับต้องใช้ทนายรัฐเข้ามาช่วยว่าความทนายรัฐจึงพยายามให้จุนซอเนี่ยยอมรับข้อกล่าวหาที่ว่ามอมยาน้องจีเฮนะครับจุนซอยอมรับแล้วล่ะครับว่ามันได้มอมยาน้องจีเฮด้วยการใส่ยาลงไปในกาแฟด้วยวิธีฉีดยาเสียสาวเนี่ยลงไปในกาแฟก่อนนำให้น้องจีเฮดื่มนั่นเองครับทั้งนี้นางเอกยังได้พูดถึงเรื่องที่ว่าจีเฮถูกตัดเล็บอีกด้วยเพราะว่าได้ข่วนจุนซอเอาไว้ที่หน้าอกจนทำให้หนังกำพร้าเนี่ยติดอยู่ที่เล็บของจีเฮนั่นเองจุนซอจึงจำเป็นต้องตัดเล็บน้องจีเฮออกเพื่อทำลายหลักฐานลุงตุงชิกยังพูดเสริมเรื่องที่จุนซอเนี่ยทิ้งยาเสพติดลงในตู้ปลาจนทำให้ปลาตายด้วยว่าก่อนหน้าที่ทีมนางเอกและทีมตำรวจสืบสวนจะบุกเข้าไปในบ้านจุนซอจุนซอเนี่ยได้พยายามซ่อนยาเสพติดอย่างแนบเนียนด้วยการใส่ลงในตู้ปลาและเจ้าจุนซอไอดอลชื่อดังก็ยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาทั้งเรื่องที่มียาเสพติดในครอบครองและเรื่องมอมยาน้องจีเฮแล้วล่ะคังจุนซอร้องไห้ออกมาและพยายามขอโทษเหยื่อแต่ก็ไม่เป็นผลครับคนที่ทำผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิดในที่สุดคดีไอดอลชื่อดังมอมยาเด็กสาวก็จบลงไปด้วยใบหน้าสำนึกผิดปลอมๆจากผู้ต้องหาครับไปดูฝั่งอัยการโดจีฮันกันต่อครับอัยการโดจีฮันที่วิ่งหลบจากการถูกล่าทั้งดรเคและอัยการโดได้วิ่งมาที่หน้าผาแห่งหนึ่งครับในป่าลึกดรเคบาดเจ็บอย่างมากอัยการโดได้บอกว่าดรเคจะตายไม่ได้เพราะว่าต้องให้ดรเคเนี่ยยอมรับข้อกล่าวหาในคดีที่ฆ่าพักยองซูเพื่อนสนิทของอัยการโดเสียก่อนดรเคได้บอกบางอย่างให้กับอัยการโดทราบแต่อย่างว่าครับซีรีส์แนวสืบสวนเนี่ยชอบให้คนดูเนี่ยเดาคำพูดที่เกิดขึ้นครับจึงยังไม่มีเฉลยจากคำกระซิบของดรเคในเวลานี้มือสังหารตามล่าทั้งสองมาเจอจนได้แล้วล่ะฮะมือสังหารของอัยการคันได้เปิดฉากยิงทั้งคู่อีกครั้งอัยการโดและดรเคได้พยายามหลบกันไปที่ริมหน้าผาอย่างไรก็ตามครับดรเคและอัยการโดจิฮันถูกยิงเข้าที่ขาจนได้จึงทำให้ดรเคและอัยการโดจิฮันเนี่ยพลัดตกลงมาจากหน้าผากันทั้งคู่โดยด้านล่างหน้าผานั้นก็มีแม่น้ำอยู่ด้วยมือสังหารของอัยการคันรีบวิ่งเข้ามาดูทันที แต่มันก็ได้แต่โมโหตัวเองครับที่ไม่สามารถจัดการฆ่าทั้งคู่ด้วยปืนได้ ทันใดนั้นเสียงของเจ้าหน้าที่ยงก็ได้ตะโกนตามหาอัยการโดก็ดังแว่วมาให้ไอ้เจ้ามือสังหารเนี่ยได้ยินนะครับมือสังหารจึงหลบหนีไปก่อนส่วนเจ้าหน้าที่ยงก็มาที่ริมหน้าผาก็พบเลือดที่บริเวณริมหน้าผาจึงคิดว่าลูกพี่ของตนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหรืออาจจะตายไปแล้วแน่ๆเจ้าหน้าที่ยงเอาแต่ตะโกนร้องด้วยความโมโหและเศร้าใจครับที่ไม่สามารถช่วยลูกพี่อย่างอัยการโดได้ทัน อัยการคันได้รับแจ้งจากมือสังหารแล้วล่ะในเรื่องที่มือสังหารเนี่ยพลาดท่าไม่สามารถยิงทั้งดรเคและอัยการโดให้ตายต่อหน้าได้อัยการคันโมโหอย่างมากครับแม้ว่าเขาจะโมโหแค่ไหนแต่ในหัวเขาก็คิดแผนการใหม่ขึ้นมาอีกครั้งโดยอัยการคันได้ไขเก๊ะลับของเขาครับจากนั้นก็ได้หยิบกุญแจอันนึงขึ้นมาโดยมีป้ายระบุหมายเลขศูนย์สามแปดศูนย์เป็นพวงกุญแจของเขาครับอัยการคันได้จ้องมองด้วยความคิดที่ว่าจะใช้เจ้ากุญแจนี่แหละแต่งนิยายใหม่อีกครั้งเพื่อให้ตัวเองรอด และนี่คือบทสรุปใน part ถัดมาครับ สุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและสนับสนุนทุกคอนเทนต์ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ